สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างแดง chiangkham อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสาธิตตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจอ Samsung เอ็ม ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้แต่งมาเละเลยนะครับ ใช่หรือเปล่า ลองรีเซ็ตดู นะฮะ จะขึ้น เอ็ม ยี่สิบ เห็นไหมฮะ Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบ นะครับ เริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาถอด ถาดซิมนะครับ แล้วก็แกะก่อนจะแกะแนะนำให้ปิดเครื่องก่อน นะครับ ถ้ามันไม่ปิดแล้วก็บังคับมันปิด บังคับปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง อ่า ดับละ อ่า ไม่ดับไม่เป็นไร เดี๋ยวเด้งขึ้นมาแล้วค่อยปิด หรือว่าถอดแบตเลยก็ได้ ตัวนี้ สไลด์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ สไลด์ข้างๆนะครับ นี่ฮะ สไลด์ออก ฝาหลัง สไลด์ออกคล้ายๆตัว Samsung เอ สิบ เอ สิบ เอส นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ยี่สิบ สไลด์แบบนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมีฝาต่างหาก แกะฝาแล้วเจอน็อตอันนี้สไลด์ออกได้เลย นี่ฮะ เจอตรงนี้เปลี่ยนจอ อ่า จออยู่ฝั่งนี้ ก็ต้องแกะตัวนี้ออกให้หมด แกะตัว สแกนนิ้ว นะครับ นี่ฮะ สแกนนิ้ว กันน็อต เยอะไหมหนึ่งสองสาม อ่า คล้ายๆ เอ สิบ เลย น็อตไม่เยอะ ตัวนี้ใส่เหล็กดูดไว้เพื่อให้มันจับน็อตได้ดีขึ้น เผื่อใครมีเครื่องมือแล้วน็อตไม่ค่อยจับน็อต ว่า ไขควงไม่จับน็อต ไม่จับน็อตอย่างนี้ อันนี้ช่วยได้นะครับ เหล็กดูดเล็กๆนะครับ จะมาติด บางคนเห็น เอ๊ะ ทำไมช่างคนนั้น น็อต เอ๊ะ ไขควงเขาจับ น็อตได้ดีจังเลย ทำไมของเรามันไม่จับสักที จับแล้วหลุด จับแล้วหลุด เนี่ยฮะ ช่วยได้
ก็อะไรนะ ประมาณห้าสิบบาท แล้วก็เค้กเค้กสามสิบ
เนี่ย แกะออก ตัวนี้จออยู่ตรงนี้เมื่อกี้ขั้วแบต อยู่ตรงนี้นะครับขั้วแบต ถอดได้เลย ถ้ามันไม่ติดเห็นไหมฮะ มันไม่ดับถอดแบตก่อนเลย นะครับหลังจากนั้นก็มาขันน็อตตรงนี้ น็อตซัมซุงส่วนมากขนาดเท่ากันสบายเลยนะครับตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนไม่ค่อยได้ไม่ไม่ต้องจับตำแหน่ง เหมือนกับน็อต iPhone ชุดนี้ออก จออยู่ข้างล่างนะครับ แกะ จอออก เนี่ย จะอยู่ข้างหน้า เนี่ยตัว ซอจอออก ตรงนี้นะครับถ้ามันเหนียวเหนียวแนะนำเอาไป เอา ตัวฮอตแอร์หรือ เอาไปอบตู้นะครับหรือมีตัว ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับง่ายๆมาเป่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 าเพื่อละลายกาวนะครับตรงนี้ อันนี้แตกมาเละเลย ระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้จอแตกมากระจกแตกมานะครับ ค่อยๆแซะ ตัวนี้หาตัวบางๆแซะ ระวัง กล้องระวังตัว ตะแกรงกันฝุ่นจะหายนะครับ กาวซัมซุงค่อนข้างจะเหนียว แนะนำว่าระหว่างแซะกาวเนี่ยทำให้ตอนเครื่องอุ่นๆที่เป่ามาใหม่ๆหรืออบมาใหม่ๆจะแกะง่ายนะครับ อย่างนี้แหละครับ เข้ามือดีนักแลระวังกันให้ดี นะครับ ค่อยแซะออก อ่ะ หลุดมาแล้ว ข้างในก็จะประมาณนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็พยายามแซะ เศษกระจกออก เศษกระจกที่ติดติดอยู่ ตามขอบ นี่ฮะหลังจาก เก็บออกเสร็จแล้วก็ใช้ตัว แหนบ อีกรอบหนึ่ง ไล่เศษกาว เศษกระจก ขูดออกให้เกลี้ยงนะครับไม่อยากให้เจองาน ไม่อยากให้แก้งานรอบหลังก็แนะนำเลยละครับเพราะว่าถ้าเราขูดไม่ออกเราวางจอใส่จออาจแตกได้นะครับพวกนี้ วันนี้เหมือนไฟโลตัสจัดหลีไปข้างหนึ่งไม่รู้เพราะอะไร เปลี่ยนบางช่างก็ไม่ใช้ตัวแหนบนะครับเปลี่ยนบางช่าง เขาใช้ตัวนี้เลย นะครับ เคยเห็นมา นี่ฮะ ใช้ตัวนี้เลย ไล่ไปเลยตามร่อง อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละช่างนะครับ แต่ช่างแดง ไม่ถนัดแบบนี้ <laughs> นี่ฮะ ลุย นะครับ หลังจาก เสร็จกาวเสร็จก็ อย่าลืมแปรง แปรงสีฟันเก่าๆนี่แหละครับไม่มีอะไรมากมายแปรงสีฟันเก่าๆนี่แหละขัดออกได้เลย ครับตามซอก ครับ กรอกได้เลย กรอกให้เกลี้ยงเลยนะครับ มือลูบได้เลย นะครับ อย่าให้มีอะไรสะดุด เพราะว่าถ้ามีอะไรสะดุด จอระวางลงไปจะทำให้ มันเป็นดวงเป็นดวงนะครับ สังเกตถ้า body ลูกค้ามาไม่ตรง นะครับ body งอ body คดตัวนี้ฮะ วางจอเข้าไปอาจจะมีจุดขาวๆมา โผล่แซมขึ้นมาที่หน้าจอ หนึ่งประเด็นอีกประเด็นนึงคือมีเศษเศษเล็กที่อยู่ตรงนี้ที่ติดอยู่ โอเค เช็ดให้เกลี้ยงเรียบร้อยทีนี้จะใส่จอ นะครับเอาจอมา test ก่อน ตรงนี้กวาดออกนี้จะวางจอ test ตรงนี้ อันนี้รองได้เลย จอสอดเข้ารูตามนี้ ง่ายๆเลย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดวางเทียบ ลงมาใส่ตรงนี้ ใส่ซ็อกเก็ตจอเหมือนเดิม ครับ แล้วก็กบใส่แบต แค่นี้เอง ใส่แบตใส่ซ็อกเก็ต ตอนนี้เรามา test ดูว่า จอใช้ได้ไหมนะครับกดเปิดเครื่อง อ่ามานะครับ จอมาเราก็ไปดูว่าจอทัชได้ไหมนะครับเพราะว่าจอรุ่นนี้ไอ้เครื่องนี้มันติดรหัสอยู่ นะครับ ถ้าเครื่องติดรหัสมาช่างเช็คยังไงเช็คง่ายๆครับกดฉุกเฉินโทรลองกดหนึ่งถึงศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แค่นั้นเองนะครับ เช็คไปได้ไม่มากนะครับก็ดีกว่าไม่เช็คเลย นี่ฮะมาแบบนี้ ติดรหัส เนี่ยกดฉุกเฉิน โอเค เห็นไหมฮะกดได้ทุกตัว ถ้ารุ่นเก่าๆถ้าไม่ติดรหัสเรากด ตัวนี้นะครับมันจะขึ้นทัชสกรีนให้เราเช็คได้ แต่ว่า ติดรหัสเรากดเช็คทัชสกรีนไม่ได้นะครับนี่ฮะดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยม โอเค โหมด เครื่องบินปิดโหมดเครื่องบินเนี่ย อันนี้อะไรก็มีรหัส ค้าไม่ได้ให้มา สรุปว่าจอใช้ได้อ่ะ ปิดเครื่องได้ง่ายๆเลยก็ถอดแบตเลยก็ได้ครับผม ถอดแบตถอดจอ นะครับเพื่ออัดกาว ตรงมุมนี้นะครับช่างแดงจะเอาเทปใส่รองไว้ อันนี้เป็นการเผื่อไว้นะครับ เผื่อมันช็อตลงกราว นะครับถ้าไม่ช็อตก็ดีไปอันนี้แค่เผื่อไว้
ตอนที่บ้านข้างบนคือก็ติดกับคนใช่ป่ะ คนร้าน เขาอยู่โต แล้วก็ข้างนอกไม่มีคนอยู่ ตกตกข้างบน
ลองดูอีกรอบนึงก่อนจะใส่กาวเอาให้ชัวร์ เศษในที่ยังอยู่เศษยังค้างเอาออก เพราะว่าใส่กาวแล้วมันจะแก้ยาก โอเคหลังจากนี้ก็ กาวใช้ อี แปดพัน นะครับ จะเป็นกาวใส ใช้พอประมาณอย่าให้เยอะเกินไป ขนาดไหนเยอะขนาดไหนน้อยอันนี้แล้วแต่ประสบการณ์เลยนะครับ แนะนำว่าครั้งแรกใส่เบาๆไปก่อน ครับ
โทรศัพท์ค่ะ
รุ่นไหนจ๊ะ
ของแม่หัวเว่ยอะค่ะ
อ๋อ
มันเปิดติดยัง
เรียบร้อยแล้วนี่
ค่ะ
พี่เขาไลน์ไปบอกไหมไลน์ไปบอกพี่เขา
ใช่ที่ไลน์มาบอกนาชาติอะค่ะ
อ่าพี่ชาติใช่ใช่ ใส่รอบพอประมาณ หลังจากใส่แล้วทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่งเพื่อให้กาวเซ็ตตัว นะครับ
โอ้นี่พี่ไลฟ์ด้วยเหรอ
ใส่โน่
ใส่เนาะ
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ใส่กาวให้ทั่วทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วจออย่างที่แจ้งให้ทราบถ้าเป็นช่างแดง จะติดเทปใสกันรองกาวตรงนี้นะครับแล้วแต่บางคนก็ติดบางคนก็ไม่ติด นะครับอันนี้กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะบางตัวมันช็อตลงกาวทำให้ทัดไม่ไปหรือว่าจอไม่ขึ้นนะครับ ใส่จอตามช่องปกติเหมือนเดิม นะครับง่ายๆไม่ยาก
เท่าไหร่นะ
อ่าสามสามสามหก พันสองห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
นะครับ เวลาประกบนะครับแนะนำให้ใส่ประกบข้างล่างก่อนให้ให้เข้าร่องก่อนนะครับบีบเข้าไป นะครับ แต่ไม่เป็นไรติ๊บ เอาแค่นี้พอ ขอบคุณครับ มีอะไรแวะมาครับ ค่อยๆไล่จอ ให้ลงร่อง นะครับ ให้จอให้ลงร่องไป เห็นไหมครับ อยากรู้ว่าใส่กาวเยอะไม่เยอะ อันนี้ก็เป็นการเทสวิธีหนึ่งนะครับถ้าเราลูบไปกาวล้นเยอะมันจะล้นตามขอบ นะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆทำไป สังเกตตัวเองนะครับใส่เยอะ อรอบแรก กาวก็จะล้นขอบ รอบสองแล้วก็ลดปริมาณลงมานะ อันนี้ก็ลดมานิดนึงฝั่งนี้นะครับ ที่แจ้งให้ทราบส่วนมากช่างแดงจะเน้นตรงมุมนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะหลายๆครั้ง จะมีแสงไฟประกอบเสร็จมีแสงไฟขึ้นตามนี้เพราะอะไรเนี่ยฮะเพราะตัวนี้ลงไม่ชิดแค่นั้นเอง นะครับกดลง นะครับ กดลง นะครับ ใส่กาว เสร็จใส่ซ็อกเก็ตจอ แค่นี้ ใส่ ซ็อกเก็ตแบบ อ่า จะรู้ว่าโผล่ไม่โผล่ไฟโผล่ไม่โผล่เปิด test ได้เลย นะครับ อ่าขึ้นละลองดูส่องตามไฟ นะฮะ อ่าอันนี้คือเรียบ ไฟไม่โผล่ นะครับไฟไม่โผล่อันนี้ใช้ได้ ดูตามดูให้รอบได้นะครับตรงนี้ อ่าเป็นแนน ผ่านนะครับกาวไม่เยอะพอดีกาวไม่ล้นนะครับดูตรงนี้ก็เช็คได้นะครับว่ากาวล้นไม่ล้น ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ตรงนี้เช็คความเรียบร้อยก่อนจะขันน็อต ตรงนี้ให้แน่นตรงนี้ให้แน่นนะครับตรงนี้ให้แน่นตรงนี้ให้แน่น แค่นั้นนะครับทีนี้ก็ขันน็อต ก็ไม่ยากก็วางที่เดิมเหมือนเดิมก็ใส่ทางนี้ นะครับ ขันน็อต ลองดูก่อนจะขันลองดูว่าตรงไหนมีโผล่ขึ้นไหมถ้าไม่มีก็ขันน็อตได้เลย นี่ฮะถ้าใส่แม่เหล็กไว้มันจะดูดได้ง่ายตัวนี้ไม่ต้องจับให้ยาก ใส่ข้างบน ตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวมันอยู่เห็นไหมฮะเอาตัวนี้ลงข้างล่างตรงล่างเนี่ยเขี้ยวมัน นี่ฮะแป๊ก เข้าตามล็อก เอาขันน็อตอีกสามตัวตรงนี้ อย่าลืม ตัวนี้เซ็นเซอร์ใส่ตรงนี้ วางตามร่องได้เลยนะครับผม ตรงนี้จะมีสังเกตเห็นไหมฮะจะมีเขี้ยวตรงเส้นเซอร์ตรงนี้นิดนึงนะครับแสดงว่าต้องเอาฝั่งนี้ลงก่อน นะฮะเข้าตรงร่องเห็นไหมฮะ จะอยู่ในร่องของมันพอดี กดซ็อกเก็ตเข้าไป ประมาณนี้ นะครับ ขันน็อตข้างบนเช็คแค่แน่น นะครับ เช็คน็อตข้างบนให้แน่นนะครับเผื่อบางทีมันหลวมมานะครับ ก่อนจะประกบอ่าเป็นอันประกอบเสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาแนะนำให้ตัวนี้มันจะมีแพรสวิตช์ฝั่งนี้แนะนำให้ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ใส่ให้สวิตช์ จะค่อยบีบไป นะครับบีบฝั่งนี้ก่อน ลองดูว่ามาไม่มา นี่ฮะ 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 อันนี้กดไม่ได้เพราะว่าเครื่องติดล็อกอยู่ไม่เป็นไรเราเช็คตรงนี้ก่อน แล้วก็ เลื่อนไปให้ครบ แค่นี้นะครับในการ แกะเปลี่ยนจอ Samsung เอ็ม ยี่สิบ
ไม่มี
ตามได้จ้าหาอะไรครับ
ฟิฟิล์มแบบเคลือบแก้วอะมีไหม
ฟิล์มเคลือบแก้วไม่มีจ้ามีฟิล์มใสฟิล์มด้านจ้ะฟิล์มกระจกจ้ะ
ใส่ฟิล์ม
ใช่ครับฟิล์มกระจกแบบใสแบบด้านครับ นี่ฮะ เพื่อความชัวร์ ถ้าได้ไม่ได้เราไปกด ปุ่ม ฉุกเฉิน นี่โทรฉุกเฉิน นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าได้ไม่ได้เรากดตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย โทรฉุกเฉิน โอเค นะครับแค่นี้ครับผม สนใจ งานซ่อมนะครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับปลดล็อกรายเดือน นะครับปลดล็อกเครือข่ายปลดรหัสหน้าจอปลด Gmail ติดฟิล์มนะครับ แวะมาที่ ร้านณ chiangkham นะครับที่ สาขาโลตัสสายลวดสมุทรปราการที่เปิดใหม่นะครับผม โอเควันนี้ช่างแดง chiangkham สดสดสดนะครับไลฟ์สดสดบทไม่มีนะครับพอจบการสาธิตการเปลี่ยนจอ Samsung เอ็ม ยี่สิบ แค่นี้ครับสวัสดีครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์จะขอบคุณมากครับ